ครับทำไมต้องมาฝากขังกันอีก
พิสูจน์หลักฐานคลิปเคลิบอะไรก็แล้วแต่มันก็
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานที่เขาอ้างมาว่าการที่แถลงข่าววันนั้นเนี่ย
ทำอยู่แล้ว
ต้องมี การสอบสวนคลิปต่างๆซึ่ง จตุรนต์ก็ให้เหตุผลว่าคลิปต่างๆนั้น มีนักข่าวเป็นร้อยๆนะ การที่จะไป ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานก็คงไม่น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งจตุรนต์ก็ไม่ควรจะไม่คิดจะไปยุ่งเหยิงแล้วก็ควรจะการยุ่งเหยิงก็ควรเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า คลิปนั้นพูดไปตั้งเป็นร้อยๆคนมาอัดเทปไปนะครับ
ที่ศาลท่านเห็นว่าควรฝากขังนี้ท่านว่ายังไง
ท่านก็ไม่มีเหตุผลท่านก็บอกให้ฝากขัง ท่านก็ แค่ก็เชื่อตามตำรวจ
คือจาตุรนต์จริงๆก็แย้งอะนะคะก็ยืนพูดเองแย้งว่า เขาไม่ได้คิดจะหลบหนีเขาไม่ได้คิดจะยุ่งเหยิงกับพยานใดๆ นะคะ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเหตุผลอันใดที่จะมาควบคุมตัวหรือกักขังอีก
สี่ข้อที่ทางตำรวจที่ตำรวจร้องอีกนี่ร้องว่าไงบ้างคะทั้งสี่ข้อที่
นะคะนี่คือสิ่ง ก็ ร้องว่าจะต้อง สืบพยานเพิ่มเติม4ปากจะต้องมีการพิสูจน์คลิปอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นคือข้อร้องของเขาถูกไหมคะเสร็จแล้วจาตุรนต์ก็แย้งไปว่ามันไม่มีเหตุผลเลยที่จะต้องคุมขังตั้งแต่ต้น นะคะแล้วเป็นเพียงเป็นคดีที่พลเรือนที่เป็นพลเรือนแท้ๆว่างั้นเถอะนะคะเต็มขั้นเลยไม่ได้เป็นทหารอะไรมาก่อนเป็นเพียงรอดอเป็นเพียงเรียนรอดอเท่านั้นนะเขาบอกแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้น เป็น20กว่าปีมาแล้วเนี่ยที่เป็นพลเรือนเต็มขั้นมาขึ้นศาลทหารแล้วก็ไม่มีสิทธิในการที่จะไป หาผู้เชี่ยวชาญอย่างที่คุณวุฒิพงษ์พูดนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายอาญากฎหมายมหาชนรัฐธรรมนูญคำสั่งของศาลทหารหรือเขตอำนาจศาลอะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยคือจำกัดสิทธิ์เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปเยี่ยมเราจะเห็นว่าคุณจตุรนต์จะพูดกับทนายของเขาเองเนี่ยพูดได้ทีละคนเพราะมันมีโทรศัพท์แค่เพียงเครื่องเดียวถูกไหมคะแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญมันต้องมีเยอะจึงร้องขอว่าให้ อย่าได้กักขังปล่อยออกมาเพื่อที่จะต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดด้วยสิทธิอันควรที่จะมี
สรุปก็คือคุณจตุรนต์เองไม่ขอยื่นประกันในครั้งนี้นะคะ
เนี่ยค่ะ ณขณะนี้มันไม่ใช่การยื่นประกันนะคะณขณะนี้มันเป็นขั้นตอนการ เราไม่ได้พูดถึงตรงนั้นกันเลยอะค่ะ
ถ้าเราอยากต่อสู้ทำไมเราถึงไม่เรียกร้องให้ประกันตัว
ก็เดี๋ยวก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปอีกก็ได้
ใช่ครับแสดงว่าผลัดหน้านี่เราจะขอยื่นคัดค้านการคุมขังต่อใช่ไหมฮะ ครั้งหน้าถ้ามี
ก็ใช่เพราะจริงๆแล้วมีสิทธิ์
ใช่ก็คัดค้านตลอดมาคัดค้านตลอดมาตั้งแต่จากทีแรกจนถึงวันนี้ก็เป็นการคัดค้าน ตลอดมานะว่าการ แล้วยังมีเหตุสองเหตุก็คือเกี่ยวกับเรื่องจะหลบหนีแล้วไปยุ่งเหยิงเกี่ยวกับพยานซึ่งการหลบหนีนั้นจตุรนก็ให้เหตุผลในศาลว่า เขาเป็นนักการเมืองการหลบหนีเนี่ยก็จะแสดงให้ถึงว่าการเป็นนักการเมืองในอนาคตก็ จะเสียหายกับการที่จะเป็นนักการเมืองในอนาคตนะครับ
แล้วก็เป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไปไม่ได้นะคะ
จะคัดค้านหรือเปล่ารับการปล่อยตัว
ก็คงจะคัดค้านในหลักการเพราะว่าจตุรนเขาเป็นคนมีหลักการแต่เรื่องการจะประกันตัวเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบว่าเขา ทีมเขาคิดกันยังไงว่าควรจะให้ประกันตัวหรือเปล่าเพราะว่า จตุรนเขามีความรู้สึกในตัวเขาเองว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เคยกระทำผิดอะไรเลย
เขาเป็นรัฐมนตรีมาก็หลายสมัยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ จะมา ยากเรื่องแบบนี้มันไม่ถูกต้องว่างั้นเถอะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ